ขอเชิญเที่ยวงานเคาท์ดาวน์ปากบารา จังหวัดสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ หรือหลายๆท่านไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมเผลอเข้ามาดูเทปเนี่ยระบบก็จะเป็นการนับยอดในการเข้าชมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ถ้าท่านใดที่กดติดตามก็ขอบพระคุณกันมากๆครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับเทปนี้เนี่ยเราจะออกอากาศกันทางช่อง YouTube อื่นๆด้วยนะครับมากมายหลายช่อง YouTube เลยครับที่ดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ท่านเมื่อเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากท่านมาช่วยกดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ 0993154905 นะครับพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันในส่วนของการลงโฆษณานะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆกันได้นะครับ0993154905 ก็ได้เช่นกันครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆหรือจะเป็นในส่วนของข่าวงานศพงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆกันด้วยเลยเช่นกันนะครับติดต่อมาได้เลยทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม 0993154905 หรือจะเป็นการติดต่อฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทางเพจ Facebook ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันในส่วนของการฝากข่าวผ่านทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ หรือจะเป็นนะครับอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันนะครับช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวสักช่วงระยะหนึ่งนะครับมันจะเป็นช่วงของ การ เขาเรียกอะไรนะ การรับสมัครนักศึกษาใหม่การรับสมัครนักเรียนใหม่นะครับเดี๋ยวช่วงเนี้ยเดี๋ยวตั้งแต่มกราเป็นต้นไปนะครับมกรานะครับมกราคมนะครับก็ จะเป็นการรับสมัครนักเรียนใหม่นักศึกษาใหม่ของแต่ละการศึกษาของแต่ละสถานศึกษานะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลมาได้เลยครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับในส่วนของข่าวรับสมัครนักเรียนใหม่นักศึกษาใหม่ปีการศึกษา 2568 ที่จะ ถึงกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ สำหรับในส่วนของเรานะครับที่บอกไปข้างต้นว่า ขอเชิญเที่ยวงานเคาท์ดาวน์บาราสตูลนะครับระหว่างวันที่ 24 ถึง 24 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับภายในงานเนี่ยจะมี ศิลปินให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันฟรีๆตลอดทั้งงานนะครับทุกค่ำคืนมีศิลปินให้ชมกันฟรีๆนะครับสบายอกสบายใจที่ลาน 18 ล้าน ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกกันลาน 18 ล้านตรงนั้นน่ะเขาแรกเริ่มเดิมทีเขาใช้งบประมาณในการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนั้นน่ะอยู่ที่ 18 ล้านนะครับแต่ณปัจจุบันเนี้ยลื้อกันไปลื้อกันมาปรับกันไปปรับกันมาก็มันเกิน 18 ล้านไปแล้วครับ ปรับไปปรับมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับแล้วไม่รู้จะปรับกันทำไมครับ ปรับไปเปลืองเงินทำไมไม่รู้ครับปรับปรุงตรงโน้นปรับปรุงตรงนี้ปรับไปปรับมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ หรืออะไรทำหรืออะไรทำเหมือนที่หลายๆคนเขาบอกกันแหละครับหรืออะไรทำหรืออะไรทำสงสัยเงินจะเยอะนะครับ เอาเงินที่เยอะๆนั้นไปดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนอื่นๆดีกว่าครับสวัสดิการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลปากน้ำอำเภอละงูครับดีกว่าครับแต่ไปรื้อและทำรื้อและทำรื้อและทำสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมครับเปลืองเงินครับเปลืองเงินครับมันยังไม่ผุดมันยังไม่พังไปรื้อและทำรื้อและทำเปลืองเงินครับเปลืองเบียร์ นะครับ กูด่าลงไปในนี้แหละ <laughs> นะครับ เยอะเลยครับพี่น้องประชาชน ที่บ่นๆกันอยู่นะครับรื้อแล้วทำรื้อแล้วทำสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ นะครับเปลืองเงินเปลืองเงินครับประชาชนเขาพูดกันอยู่นะครับ ลองฟังเสียงประชาชนกันบ้างดูนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ต วันที่ 24 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงกันตังวาไรตี้จากจังหวัดตรังนะครับวงกันตังการวาไรตี้นี่ก็เล่นสนุกครับ สนุกนะครับคุณผู้ชมไปได้ครับ วงเนี้ยถึงจะเป็นวงแบบธรรมดาธรรมดาแต่เล่นแล้วสนุกครับสนุกสนานแน่นอนครับสำหรับวงกันตังวาไรตี้บ่าวจอมเน็ตซิมการันตีครับสนุกสนานแน่นอนครับเผลอๆบางทีผมอาจจะไปเดินเล่นเล่นเดินเที่ยวเที่ยวไปดูชมคอนเสิร์ตเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ 24 นี้ไม่ไปบันทึกเทปนะครับ อาจจะไปเดินเล่นๆเป็นการส่วนตัวนะครับ 24 ธันวาคม 2567 วงกันตังวาไรตี้ครับ นะครับส่วน 25 ธันวาคม 2567 จะเป็นหน้าที่ของวงเพออันนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับศิลปินกันได้ทุกค่ำคืนนะครับแล้วก็วันที่ 26 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของลองแงง คณะน้องบี นะครับแล้วก็ 27 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของแตงกวาและวงไอริน แล้วก็ 28 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงฟิกเกอร์นะครับ แล้วก็ 29 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงกะละมังไก่กะละมังนะครับแล้วก็ 30 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงโกปี้แล้วก็ 31 ธันวาคม 2567 อันนี้เป็นคืนเข้าดาวนะครับประชาชนเนี่ยไปกันเยอะแน่นอนคืนเข้าดาวนะครับ ผมก็ไปด้วยคืนเข้าดาวนะครับไปถ่าย YouTube เก็บภาพบรรยากาศงานเข้าดาวนะครับแล้วก็ไปดูว่าเขาจุดพลุเนี่ยมันจะสวยหรือไม่สวยสำหรับในปีนี้ของการเข้าดาวนะครับที่หาดปากบาราครับ ผมเคยไปเมื่อหลายปีก่อนครับตอนนั้นเนี่ยไปเข้าดาวมันจะมีดารามาร่วม เข้าดาวด้วยในตอนนั้นหลายปีก่อนแล้วครับหลายปีแล้วครับ มีดารามาร่วมเข้าดาวด้วยนะครับในตอนนั้นแล้วก็มี ทีวีนะครับนักข่าวหลายช่องเลยครับไปถ่ายทอดสดกันในตอนนั้นนะครับในหลายปีแล้วครับหลายปีแล้วสักประมาณ5 ปี 6 ปีน่าจะได้แล้วครับตอนนั้นนะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่เลยตอนนั้นจัดงานเคาท์ดาวน์ที่หาดปากบารานะครับแต่ในปีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะจัดแบบยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับยิ่งใหญ่อีกหรือไม่สำหรับงานเคาท์ดาวน์ที่ลานชมวิว 18 ล้านที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับหรือตรงบริเวณหาดปากบาราตรงนั้นแหละนะครับเราจะไปดูกันว่าปีนี้จะจัดงานเคาท์ดาวน์กันแบบยิ่งใหญ่หรือไม่สำหรับคืนเคาท์ดาวน์ 31 ธันวาคม 2567 นะครับ แล้วก็วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นหน้าที่ของน้องซันวรทัศน์นะครับก็ไปเป็นกำลังแรงใจกันได้เลยแล้วก็วันที่ 2 มกราคม 2568 เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของวงบาวีนะครับบาวีก็มามอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมกันนี่คือในส่วนของงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับหรืองานเคาท์ดาวน์ที่หาดปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับเพราะฉะนั้น 24 ถึง 24 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2567 คุณผู้ชมก็สามารถไปเที่ยวงานกันได้นะครับฝากในส่วนของ โปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตกันด้วยนะครับโฆษณาแฝงในเทปนี้กับเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยตามรหัสในที่เห็นกันตรงนี้รวมไปถึงโปรโมชั่นตัวนี้นะครับของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับก็กดรหัสสมัครกันได้เลยจะเอาแบบไหนเอาความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็กดสมัครกันได้เลยครับตอนนี้จะเป็นของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครกันได้เลยราคารวมภาษีแล้วจะเอากี่เมกกี่วันก็ตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครกันได้เลยรหัสตรงนี้ตามที่เห็นตรงนี้ข้อมูลรายละเอียดชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการโทรไปต่างประเทศสุดประหยัดคุณผู้ชมต้องกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นก่อนนะครับหลังจากนั้นเวลาโทรไปต่างประเทศเนี่ยก็กดรหัส003รหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทางก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ราคารวมภาษีแล้วจะเอาความเร็วเท่าไหร่กี่วันราคากี่บาทก็กดตามรหัสที่เห็นตรงนี้กันได้เลยนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสาขามะนังโทร 0826499917 หรือจะเป็น add ไลน์ผ่าน ID SARAWUT COMPUTR หรือจะเอาเบอร์โทร 0826499917 มา add เป็นไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับการติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันด้วยครับเพราะว่าเทปนี้ออกอากาศกันหลายๆช่อง YouTube เลยนะครับเจอช่อง YouTube อื่นๆก็กลับมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ 0993154905 รวมไปถึงการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้กับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้หมดเลยเช่นกันนะครับตามเพจ Facebook ตรงนี้กันได้เลยนะครับ มาย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการ ร่วมเที่ยวงานขอเชิญเที่ยวงานเคาท์ดาวน์ปากบาราสตูลนะครับในระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2568 นะครับที่หาดปากบาราหรือตรงบริเวณลานชมวิวนะครับ 18 ล้าน หรือเขาเรียกว่าบาราวิวพอยต์ตรงนั้นแหละนะครับอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไป ชมนะครับเดินช็อปชมชิมซื้อนะครับสินค้าซื้อของกงของกินเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับหรือจะเป็นในส่วนของสวนสนุกเครื่องเล่นนะครับไปนั่งชิงช้าสวรรค์นะครับเพื่อที่จะระลึก ความหลังตอนเป็นเด็กๆนะครับมาตอนเด็กๆก็นั่งชิงช้าสวรรค์กันนะครับรู้สึกจะมีสาวน้อยตกน้ำด้วยนะครับ รู้สึกจะมีสาวน้อยตกน้ำด้วยก็สามารถที่จะไป สาวน้อยตกน้ำกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ งานวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับชื่นชอบศิลปินท่านไหนก็ไปร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปินกันได้นะครับไปชมไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับศิลปินมีให้ชมฟรีทุกค่ำคืน 24 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงกันตังวาไรตี้จากจังหวัดตรังอันนี้เล่นสนุกนะครับสนุกสนานแน่นอนสำหรับวงกันตังวาไรตี้ครับ แล้วก็ 25 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงเพ้อแล้วก็ 26 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของรองแงงคณะน้องบีแล้วก็ 27 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของแตงกวาและวงไอรินแล้วก็ 28 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงฟิกเกอร์แล้วก็ 29 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงไก่กะละมังแล้วก็วันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นหน้าที่ของวงโกปี้แล้วก็วันที่ 31 ธันวาคม 2567 เป็นในส่วนของการเข้าดาวนะครับนับถอยหลังเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ 2568 เราไปดูกันนะครับว่าเข้าดาวที่หาดปากบาราปีนี้จะยิ่งใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำสถิติเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาทำสถิติไว้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับจัดงานเข้าดาวมีดารามาเข้าดาวด้วยมีทีวีมีนักข่าวมากันเพียบเลยในตอนนั้นทีวีหลายช่องก็ถ่ายทอดสดกันด้วยในตอนนั้นนะครับเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับตอนนั้นคือยิ่งใหญ่ถือว่าใหญ่ที่สุดสุดยอดที่สุดในตอนนั้นนะครับแต่ในปีนี้จะยิ่งใหญ่แบบไหนเราต้องไปดูไปชมกันนะครับว่ามันจะยิ่งใหญ่หรือไม่นะครับ แล้วก็วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นหน้าที่ของน้องซันวรทัศน์นะครับแล้วก็วันที่ 2 มกราคม 2568 เป็นหน้าที่ของวงบ่าววีนะครับที่จะมาสร้างสีสันทางด้านเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมกันในบรรยากาศของงานเคาท์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่นะครับที่หาดปากบาราครับหรือที่ปากบาราวิวพอยต์หรือที่ลานชมวิว 18 ล้านปากบาราตรงนั้นนะครับอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ